กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเมิดสู่ผู้สู่คนเนาะข่อย ขาวคนลาวพากินเด้อพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวขาหมูพี่น้อง อืมสองกิโลจุกๆตุ๋นเปื่อยๆพี่น้อง ตุ๋นแต่เช้าๆพู้น ว้าพี่น้อง ความเปื่อย เออ นี่พี่น้อง มามา แซ่บๆนำกัน อืม แซ่บ ความเปื่อย อืม กระดูก อืม มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกัน กินข้าว อืม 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 น้ำนัวแบบสดได้พี่น้อง อืม อืม ความเปื่อย คากิ
ขาว
มา
เฮีย
กินข้าว
ดูย ไม่ได้ กิน
บ่ได้ดีแล้วล่ะ
อืมกินกับบ่เออ กินน้ำติ
มาแล้วไหม เนี่ย มาแล้วไหม
ไปแต่แสบเนาะ ไปตักเขากันติจ้ะ
มาโลด
กินน้ำไหน
อืมมากินโลด ขาหมูสือแสนเดียวหนึ่ง กินบ่ลูกข้าว เอาเพียง กินข้าวน้ำเถาเนาะ อืม บ่อยากบ่ ไปไปดินสั่นไปดินน้ำไปอ้อยอีอ้อยกับอิงเด้อกับอิงไห้เด้อ อืมคากิพี่น้อง ของหมัก จะเป็นผ้ากันไห้เด้ ลูกเต่าก็ไห้พี่น้อง ลูกหลานหลาย
นางน้ำไหมติ
เอานางโลดเอา นั่ง กินกันสิเป็นหยังต้มแต่เช้าพุ่นต้มเมื่อยเมื่อยเฮ็ดผู้เดียว
บ่
หุงข้าวหุงน้ำผู้เดียว
โอ้ยไปแต่แสบเนาะ
อืม กินโลด ไปใส่มา
เขาไปย่างโดดินน้ำมันนี่เด้
โอ้ใครแน่
โอ้เจ้าว่าจะเฮ็ดขาหม
ขอแนูมหาจะอยู่ให้มาต้มขาหมูซอยกัน กินโลด ซื้อมาแสนเดียวหนึ่ง
ใช่เดี๋ยว
อืม
อืม ครับ มึงก็บอกว่ามึงคือขาหมู กูบ่จัก
อืม
จักกูไม่เฮ็ดซอยเนี่ย
กินโลด
บ่บอกมาอืม
อืมขาใหญ่ๆเปื่อยๆแซ่บบ่
อืม จัก
คือหน้าหาดแท้
กูพี่เฒ่าบ้างหนึ่ง
กูขี้เถ้ามาก เป็นจะมาหายเยอะแท้
จัก ต้องใจอยากกินน้ำมันจะเลย
คือยอมมากินน้ำแดงหน่อย มันมากินคลิปนะ
อีกไหมแม่เอง
มันมากินน้ำอยู่
เอง ไม่หามเลย
เอิง
หิวแห้งอยากแห้งจนมือสั่น อย่าพ่นนะ
อีมากินข้าวลูกขาวไว้
ตามอยู่เขาเลยตามมัน อืมอยากจากมืออ่ะ
อืม
อืม กดมันหยด
คากิ
มันสอมมันเสียม
โต๊ะก็บ่มีบ่วะ อืมพี่น้อง
อืมตัดเปื่อยเนาะ
ต้มเตาถ่าน
อืม
อืม อืม ข้าวก็ยังร้อนอยู่
เขาก็งามเนาะ
อืม อู้เปื้อนเบิด ปลามันเนี่ย อืมสอนมันจี
บ่เคยกินสเต็กเนาะ
ปลาหมกน้ำมันนี่
อุ้ยขาว อืม
เปื่อยๆ
อืมขาวดี อืม ตุ้ยจะได้ยังสิตุ้ยได้บัดนี้
อืม
อุ้ย
มึงหาว่ามึงกินมันบ่ได้มึงดังไขมันหาว่า
เออกินเป็นหมู่มึงนี่แหละกูก็ได้ไขมันก็ยามัน
โอ้ย มึงจะห่วงกูเฮ็ดหยัง
แต่แล้วอยากจะมีหมู่กิน บ่อยากเลยหรอก
มึงบ่อยากเนาะ
อืม กินเป็นหมู่ อืม คะน้าออร์แกนิก มาจากปากซ่อง สวนผัก
สวนผักอันนั้น อิหยังวะ อยู่ปากซอง
สวนผักออร์แกนิกหั่นแหละ กูก็
อาโก มึงออกไปเดี๋ยวเอาอิงมากินอิงออกเดี๋ยวเอาเมียมากิน อืม เปื่อยๆ หมกส้มเนื้อ เลี้ยงหน่อย นี่เปื่อยไป
อืม
เอาไหม คุณเน้นหนัง เน้นหนังกับน้ำมัน ข้อยก็ว่าอยากให้เจ้ามาซอยเฮ็ดนั่นล่ะจะไปไสน้อ
จะแล้วจ้างสาเหตุเนาะ จะก็ไม่ช่วยกัน
ซอยฟันซอยหยัง แนมหาเจ้าอยู่ หากข้อยซื้อขาหมูมาแสนเดียวหนึ่ง แสนเดียวตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่เนาะ
สองร้อย
สองร้อยบาทสองกิโลเนาะ
สองร้อยนะคะเออ
อืม
ที่ไปคืนเอียง
เนาะ
สองร้อย
เออ บกขึ้นแล้ว
ไปคืนไปเครื่องยังสองร้อย กูยังไม่ได้คืน
จ้า
แซ่บเลย เนาะถ้าโบได้ซื้อไม่ให้กินก็คือดอกเนี่ยนี่
อืม แซ่บนะ
บ่ค่อยซื้อไม่ให้กิน
อืม
อืมบ่ได้กิน
ละลายในปาก หนังละลายในปาก
อืม อืม
อืม
เปื่อยเข้าถึงเนื้อใน อืม
ความเปื่อย อ้วนพี่น้อง
แซ่บพี่น้องเอ้ย
มาอุ่นไปใส่ซั่น
อุ่นไปในทิพย์ อืม
ขอตัวนี้ซะ อิ่มละบ่
อืม
สิไปให้แม่กับน้องกับหลานอิ่มละบ่
เออจักหน่อยก่อนิ
พออิ่มแล้วต
จักหน่อยอีกก่อน
อิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วติ
จักหน่อย
เออ อืม
อืม แซ่บ
อืม จิกจิก
อืม
เขาวันไปไทย เรียมเพชรบ่ว่าแม่น
อืมอืม
อืม
อืม
บ่มีน้ำจิ้มเนาะ มีซีฟู้ด
อืม มึงบ่บอกกู
โอ้โห
กูใช้น้ำจิ้ม
ขอแนมหาอยู่
ขิง เขากินกับจิ้มน้ำจิ้มขิงแจ่วขิง
อืม ขอแนมหาเจ้าอยู่จะไปสาย
แต่บ่บอกคอยต้องสั่งไปน้ำจิ้มอีกอย่างแหละ
เหรอ
แล้วพ่อเกิดน้ำอยู่กวางไปไหน
อากินน้องกิน
อืม ว่าเจ็ดกินอยู่เหมือนไอ้กับบริเหตุ
หรอ
อืม
เว้นบอกแต่ปีกาย ไผนอนนี่
อืมเอ็นเอ็นเอ็นกินเอ็นก่อน อีหามึงบวงกระตกกระจางบ่ใส่หัวมันหรอก เอามืออันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เริ่มเรียนแล้ว
อืม เขาเวิดก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายฮะอิ่มเหรอ อิ่มเหรอวะคะ
ย่าง
พอแล้ว
เอาคนกินอยู่
พอแล้ว
อืม เอาไปตั้งน้ำมากินเลยหาเปล่าเด้
มึงอิ่มเหรอวะ
อย่างแล้วเอาไปตั้งน้ำมาก่อนข้าวหนึ่ง
ไปเนี่ย
กูย่างเว้นมึงก็ย่อย่าง นักน้อย เอา ไปใส่ละสู โอ้